สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูสมพรนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นป.1 นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของศีลห้าและสามเณรบัณฑิตนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าศีลห้าก่อนนะคะซึ่งเด็กๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของนักบวชหรือว่าผู้เคร่งศาสนาหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าศีลแปลว่าปกตินะคะปกติคืออะไรนะคะศีลเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติตนของมนุษย์ของเราทุกคนนะคะให้เรานั้นอยู่ในสังคมนั้นได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูก่อนว่าความสุขเหล่านั้นนะคะมีกี่ข้อนะคะนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าศีลห้านั้นมีอะไรบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ศีลข้อที่1นะคะก็คือการละเว้นการฆ่าสัตว์นะคะการรู้จัก รักชีวิตของผู้อื่นไม่เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นนะคะแค่นี้ก็จะทำให้เรามีความสุขได้แล้วนะคะมาดูศีลข้อต่อไปก็คือศีลข้อ2นะคะนักเรียนจะต้องรู้จักละเว้นจากการลักขโมยนะคะเราจะไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเราเองนะคะรู้จักพอประมาณและก็พอเพียงในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะคะศีลข้อต่อไปคือศีลข้อที่3นะคะศีลข้อ3นั้นนะคะเป็นการละเว้นประพฤติผิดในกามหรือเรียกง่ายๆว่าเราควรจะนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตัวเองนะคะการซื่อสัตย์ ต่อครอบครัวตัวเองนั้นจะส่งผลให้ครอบครัวของนักเรียนมีความสุขนะคะศีลข้อต่อไปคือศีลข้อที่4นะคะอันนี้เป็นเรื่องของการละเว้นการพูดจาโกหกนะคะไม่พูดจาโกหกหลอกลวงนะคะการพูดจาโกหกนั้นจะทำให้นักเรียนเป็นคนที่ ทำให้ผู้อื่นไม่เชื่อถือนะคะและมาดูข้อต่อไปคือข้อ5ของเรานะคะศีลข้อ5นั้นก็คือการที่เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราสิ่งเสพติดหรือสิ่งมึนเมาต่างๆหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอบายมุขนั่นเองนะคะเห็นไหมว่าความสุขทั้ง5ข้อของเรานั้นโดยรวมแล้วนะคะเราเรียกว่า ศีลห้านั่นเองนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆนะคะสามารถฝึกปฏิบัติตนเองให้นะคะเกิดความเคยชินนะคะแล้วฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนักเรียนจะเกิดเป็นนิสัยนะคะซึ่งมันไม่ยากนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนั้นได้ฝึกฝนนะคะและที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนและทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะในลำดับต่อไปนะคะคุณครูจะพูดถึงเรื่องสามเณรบัณฑิตกันนะคะเรื่องราวของท่านเนี่ยเป็นหลักธรรมทางศาสนาซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถนำมาเป็นแบบอย่างหรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตปัจจุบันของนักเรียนได้นะคะซึ่งสามเณรบัณฑิตเนี่ยสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในเวลาเพียงสั้นซึ่งท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในขณะนั้นเนี่ยอายุเพียง7ขวบเท่านั้นนะคะนักเรียนอยากฟังเรื่องราวของท่านหรือยังคะถ้าเรียนอยากฟังแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ นะคะสามเณรบัณฑิตชื่อเดิมของท่านก็คือบัณฑิตนะคะเมื่อท่านอายุได้7ขวบเนี่ยได้ออกบวชซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านได้มีพระสารีบุตรนะคะเป็นผู้อุปัชฌาย์ให้นะคะในขณะที่วันหนึ่งเนี่ยท่านเดินออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะท่านก็ไปเจอชาวนานะคะกำลังวิทน้ำเข้านากันใหญ่เลยท่านก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชาวนาวิทน้ำเข้ามาในนาได้ล่ะ ท่านก็เลยถามพระสารีบุตรว่า น้ำมีจิตใจไหมครับ นะคะพระสารีบุตรตอบว่าน้ำไม่มีจิตใจท่านก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไมมนุษย์เราสามารถชักน้ำนะเข้ามาในนาได้ล่ะซึ่งขณะนั้นน้ำก็ไม่มีจิตใจ นะคะ เอ๊ะหรือว่า ถ้าคนเราเนี่ยสามารถชักน้ำเข้ามาในนาตัวเองได้แล้วทำไมจะชักนำจิตใจของตัวเองเนี่ยให้มีคุณธรรมนะคะทำตามสิ่งที่เราต้องการในสิ่งดีๆได้ล่ะนะคะและท่านก็เดินต่อไป เดินต่อไปจนกระทั่งไปเจอนะคะชาวนาคนหนึ่งนั่งนะคะทำไม้ให้มันตรงนะคะเพื่อจะเอามาทำเป็นลูกศร นะคะลูกดอกของเราเนี่ยค่ะเอาไว้ฆ่าสัตว์นะคะ ท่านก็สงสัยอีกก็ถามอีกว่าไม้เนี่ยมีจิตใจไหม นะพระสารีบุตรก็ได้ตอบไปว่าไม้ไม่มีจิตใจ นะคะท่านก็คิดไปอีกว่า เอ๊ะ ไม้ไม่มีจิตใจแต่ทำไมมนุษย์เราสามารถนำไม้นั้นมาดัด ให้มันตรงและใช้ประโยชน์ได้แต่ทำไมมนุษย์เราไม่สามารถบังคับจิตใจของตัวเองนะคะให้เป็นคนดีให้มีมนุษยธรรมได้นะคะแล้วก็เดินต่อไปจนกระทั่งสุดท้ายไปเจอชาวนากำลังถากไม้นะคะเพื่อมาทำเป็นล้อเกวียน ท่านก็เกิดความสงสัยในใจอีกว่า เอ๊ะ และทำไมมนุษย์เราถึงเอาไม้มาทำล้อเกวียน นะคะไม้ก็ไม่มีจิตใจอีกก็เกิดความสงสัยอีกว่า ไม้ มีชีวิตไหมถามเหมือนเดิมเลยพระสารีบุตรก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม้ไม่มีจิตใจ นะคะท่อนไม้ก็ไม่มีจิตใจ นะคะพระสารีบุตรจึงนึกในใจว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นมนุษย์เราเนี่ยนะคะก็น่าจะบังฝึกจิตใจของตัวเองให้เป็นคนดีบังคับตัวเองให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะได้ดังนั้นจึงขอกลับวัด แล้วกลับไปนั่งฝึกฝนนะคะศึกษาเล่าเรียนฝึกปฏิบัติ นะคะจนสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในอายุเพียง7 ขวบเท่านั้นนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมสามเณรบัณฑิต จึงเกิดความสงสัยและถามพระสารีบุตรตลอดเวลาที่ตนเองเห็นเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ใครตอบครูได้บ้างคะ นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสามเณรบัณฑิตเนี่ยเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ รู้จักซักถามเมื่อเกิดข้อสงสัยนะคะถ้านักเรียนเกิดข้อสงสัยนักเรียนถามผู้รู้หรือถามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วนักเรียนจะได้ความรู้ที่ถูกต้องและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องยกตัวอย่างเช่น นักเรียนไม่เข้าใจการบ้านหรือบทเรียนที่นักเรียนเรียนนักเรียนสามารถจะนำข้อสงสัยนั้นไปถามคุณครูถามคุณพ่อหรือถามคุณแม่ได้ ท่านสามารถให้ความเข้าใจ ในเรื่องที่นักเรียนสงสัยได้อย่างถูกต้อง นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู ใบงาน ที่คุณครูให้กับนักเรียนนะคะ คำชี้แจงนักเรียนสามารถยกตัวอย่าง แบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิต นะแล้วนักเรียนเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาหนึ่งอย่าง นะคะ นักเรียนสามารถนำตัวอย่างของสามเณรบัณฑิตนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความใฝ่รู้การเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เหล่านั้นนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้และผลที่ได้นั้นเช่นนักเรียนสงสัยการบ้านนักเรียนนำการบ้านนั้นไปถามคุณครู นะคะไปถามคุณครูเสร็จและผลที่ได้ออกมาก็คือนักเรียนสามารถทำการบ้านข้อนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ สุดท้ายนี้คุณครูฝากนักเรียนไว้ว่า ถ้านักเรียนมีความขยัน มีความพยายาม และใฝ่รู้ ลักษณะเหล่านี้จะช่วยให้นักเรียนเป็นคนที่มีความรู้ และ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ